สวัสดีค่ะ ขวัญนะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ พบกันทุกวันค่ะทั้งช่อง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะสำหรับวันนี้เนี่ย อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการแบ่งปันความรู้สึกของเราให้กับใครบางคนได้รับรู้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยค่ะ แบ่งปันความรู้สึกของตนเองนะคะ คุณไม่ควรที่จะเก็บความรู้สึกความคิดแล้วก็ความหวังเอาไว้ภายในนะคะ คุณควรที่จะแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ค่ะกับมิตรสหาย เนาะแล้วก็ครอบครัวของคุณนะคะ เนื่องจากว่าคนที่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเองนั้น มีแนวโน้มที่จะมีความรู้สึกที่โดดเดี่ยวค่ะ อีกทั้งคนเหล่านี้ค่ะยังมีความเชื่อว่าคนอื่นไม่เข้าใจพวกเขาอีกด้วยนะคะ ในขณะที่คนที่แบ่งปันความรู้สึกความคิดแล้วก็ความหวังกับผู้อื่นนะคะ มักจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็รู้สึกพึงพอใจนะคะ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะไม่เป็นไปตามที่พวกเขาคาดหวังไว้ก็ตามนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคนหนึ่งนะคะ เขาชื่อโรสนะ คือเนื่องจากว่าเขาไม่ยอมแบ่งปันความรู้สึกของเขานะ เขาก็เลยเจอปัญหาหลายอย่างในชีวิตนะคะ โรสเนี่ยเขาทำอาชีพเป็นจิตรกรมาเป็นระยะเวลาหลายปีนะคะ ในช่วงเวลาว่าง เธอมักจะวาดภาพวิวทิวทัศน์อันสวยงามเนี่ยโดยใช้เทคนิคสีน้ำเนาะ ในบางครั้งโรสก็จะนำผลงานของเธอไปจัดแสดงในงานจัดแสดงศิลปะประจำท้องถิ่นนะคะ หรือว่าอาจจะนำไปจัดแสดงในร้านจำหน่ายผลงานศิลปะขนาดเล็ก แล้วก็พวกหอศิลป์นะคะ เมื่อใดก็ตามที่ครอบครัวของเธอเนี่ยถามเกี่ยวกับผลงานศิลปะเนี่ยพวกเขานะคะ คนในครอบครัวมักจะถามเธอว่าลูกขายงานได้บ้างหรือยังนะคะ หรือบางทีก็อาจจะถามว่าลูกหาเงินได้เท่าไหร่แล้วนะคะ ซึ่งตัวของโรสเนี่ยรู้สึกว่าครอบครัวของเธอเนี่ยกำลังเข้าใจงานศิลปะผิดไปนะคะ เพราะว่าสำหรับเธอแล้วอะค่ะ ศิลปะเนี่ย เป็นรูปแบบของการแสดงออกอันแสนวิเศษนะคะ มันไม่ใช่เรื่องเงินนะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ยังเป็นวิธีการแสดงตัวตนของเธออีกด้วยนะคะ เธอไม่ได้พยายามที่จะทำเงินจากงานศิลปะนะคะ และเธอก็ไม่ได้สนใจที่จะขายผลงานของเธออีกด้วยนะคะ เธอทำงานศิลปะเพื่อตัวของเธอเองไม่ใช่เพื่อกำไร ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เธอถูกถามเกี่ยวกับเรื่องรายได้เนี่ยเนาะว่าเออขายผลงานศิลปะได้หรือยังขายได้เท่าไหร่อะค่ะ เธอจึงเธอจึงมักจะมีความรู้สึกแบบปั่นป่วนอยู่ภายในอยู่เสมอนะคะ คำถามเนาะผู้เขียนก็ถามว่า เหตุใดพวกเขาถึงไม่เข้าใจฉันบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่ผู้เขียนถามตัวโรสถามนะคะ โรสรู้สึกสงสัยว่าเหตุใดคนในครอบครัวถึงไม่เข้าใจ ตัวฉันเลยนะคะโรสรู้สึกสงสัยทำไมหรอคนที่ควรอยู่ใกล้ชิดกับฉันมากที่สุด กลับดูช่างห่างไกลแล้วก็แปลกแยกนะคะคำถามเหล่านี้เริ่มกัดกร่อนอยู่ภายในจิตใจของโรสนะคะ แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวของเธอค่ะ หลังจากนั้นโรสก็ตระหนักได้ว่าครอบครัวของเธอนั้นไม่สามารถอ่านใจของเธอได้แล้วค่ะนะคะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พวกเขาไม่เข้าใจเธอเนี่ย เป็นเพราะว่าเธอไม่ได้อธิบายว่าสิ่งใดที่มีความสำคัญกับเธออย่างแท้จริงนะคะ ก็คือปัญหาทั้งหมดเนี่ยมาจากการที่โรสเนี่ยค่ะเขาไม่ได้แบ่งปันความรู้สึกของเขาให้กับครอบครัวได้ฟังอย่างเพียงพอนั่นเองนะคะ ทีนี้อ่ะ มาในส่วนท้ายเรื่องงานวิจัย บุคคลที่มีลักษณะเปิดเผยต่อผู้อื่นนั้น มักจะมีความพึงพอใจในชีวิตของตัวเองเนี่ยโดยรวมนะคะ มากกว่าคนที่ไม่เปิดเผยถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้เขาวัดมาแล้วนะคะ เป็นงานวิจัยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เปิดเผยความรู้สึกก็ดีกว่าไม่เปิดเผยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ common sense make sense อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคอมเมนต์กันดีกว่าว่าเราเห็นด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เห็นด้วยอีกแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่ามันเป็นอะไรที่ใครๆก็รู้ไหมว่าแบบการได้ระบายหรือว่าการได้บอกเล่าอะไรออกมาทำให้จิตใจเราเนี่ยปลอดโปร่งนะคะ บางทีปัญหาอาจจะยังไม่ถูกแก้ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราโล่งไปแล้วนะคะ ก็เหมือนกับ สมองมันโล่งอะ่ะ เออ เดี๋ยวมันก็คิดออกเองนั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ขวัญมีสามวิธีที่จะใช้ในการแบ่งปันเรื่องราวของเรานะคะ แบบที่ทำให้เราเนี่ยสบายใจด้วยนะคะ สามวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือหาคนที่คุณไว้ใจอย่างน้อยหนึ่งคนในการบอกเล่าเรื่องราวความรู้สึกนะคะ ซึ่งขวัญคิดว่าแต่ละคนน่าจะต้องมีอยู่แล้ว และบางคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ คนคนนั้นมีคุณสมบัติคือเป็นคนที่รับฟังคุณ รับฟังคุณทุกเรื่องแล้วก็แทบจะเรียกว่ารู้จักคุณในทุกแง่มุมนะคะ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนสนิทนะ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนวัยเด็กที่แบบคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าเติบโตกันไปก็ยังคุยกับคนคนนี้อยู่ บางคนอาจจะเป็น พ่อหรือแม่ บางคนอาจจะเป็น พี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาว บางคนอาจจะเป็นญาติก็ได้นะ เช่นบางคนก็สนิทกับคุณป้ามากกว่าคุณแม่ บางคนอาจจะสนิทกับอืม คุณ น้าอะไรเงี้ยมากกว่าพ่ออะไรเงี้ยก็มีนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะสนิทกับคนภายนอกไปเลย เช่น ครูสนิทกับครูบางคนหรือสนิทกับ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เพื่อนบ้านที่อาจจะไม่ได้มีความผูกพันกันทางสายเลือดแต่ว่าสนิทกับเขาสามารถเล่าทุกอย่างให้นะคะ นี่คือวิธีที่หนึ่งค่ะ เลือกคนที่คุณจะสามารถแบ่งปันเรื่องราวหรือว่าเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังได้โดยที่โอเค นอกจากคุณสมบัติคือเขารับฟังแล้วนะจะมีอีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือเขาไม่ไปเมาส์ต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ ก็ลองดูนะคะว่าแบบมีใครหรือเปล่านี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ น่าจะเป็นอะไรที่หาง่ายที่สุดไหม เพราะว่าแต่ละคนน่าจะต้องมีคนที่ตัวเองคุยด้วยได้อย่างน้อยแบบคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค วิธีที่สองนะคะ ยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ แต่ว่าไม่ใช่คนนะคะ เป็น สัตว์เลี้ยงนะคะ เคยได้ยินไหมบางคนแบบเล่าปัญหาให้แมวฟังอะแบบว่ากลับมาบ้านเลี้ยงแมวใช่ไหมก็อุ้มแมวมาไว้ที่ตักแล้วก็เออเล่าให้ฟังว่า เออแกเจ้าเหมียววันนี้นะฉันไปเจอเรื่องนี้มาเฮ้อ เหนื่อยใจมากเลยแล้วก็เล่าเล่าอะไรเงี้ยซึ่งขวัญเคยอ่านโพสต์ของคนที่เขาแชร์ให้ฟังว่าเขา คุยกับแมวเนาะแล้วเขาก็สบายใจขึ้นนะคะ <laughs> ก็ได้นะคะคุยกับสุนัขคุยกับแมวคุยกับนกแก้วนกขุนทองสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้บางคนเลี้ยงปลาทองใช่ไหมคุยกับปลาก็ได้นะคะอย่างน้อยแบบเขาเก็บความลับอยู่ใช่ไหมเอออย่างน้องหมาเขาก็พูดไม่ได้ใช่ปะเอออาจจะแบบเห่าได้หรือว่าแบบ อะไรอะ ภาษาของเขาอะเออส่งเสียงในภาษาของเขาแต่ว่าเขาคุยภาษาคนไม่ได้ใช่ไหมคะเออแล้วก็โล่งใจในเรื่องที่ว่าเออความลับของเราจะไม่รั่วไหลแน่นอนนะคะ โอเควิธีที่สองนะคะอันนี้ก็เหมาะกับใครหลายคนเนาะ วิธีที่สามนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีที่ขวัญใช้อยู่แล้วก็ อ่า ได้ผลดีด้วยนะคะวิธีที่สามก็คือแบ่งปันความรู้สึกนั้นกับ ตัวเราเองนะคะบางคนก็คิดว่ามันแปลว่าอะไรอะ แบบเล่าเรื่องให้ตัวเองฟังเหรอใช่เลยค่ะแบบนั้นเลยนะคะ ทีนี้วิธีที่สามเนี่ยอาจจะมีแบบ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสามด้วยนะมีวิธีการแบ่งปันเรื่องราวให้ตัวเองฟังหลายวิธีนะคะสามจุดหนึ่งอาจจะเป็น การพูดกับตัวเองแบบใช้เสียงอะใช้ภาษาหรือ อาจจะอยู่หน้ากระจกหรือว่าอาจจะไม่อยู่หน้าแบบ อยู่คนเดียวอยู่ในห้องคนเดียวแบบไม่ได้มองหน้าตัวเองในกระจกก็ได้อาจจะเช่นนะสมมตินะว่า เออขวัญวันนี้นะแกเนาะก็ ไปเจอสถานการณ์แบบนี้มาเนาะเออแกรู้สึกเสียใจใช่ไหมที่มันเป็นแบบนี้แล้วแกคิดว่าแกน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้เออแล้วแกว่าแกน่าจะทำอะไรได้อีกนะอย่างเงี้ย ก็เล่าเป็นในเชิงตั้งคำถามก็ได้นะคะคุยกับตัวเองฟังนะคะเพื่อที่ทุกคนจำได้ไหมคะมีเรื่องของแบบ ภายในใช่ปะ higher self หรือว่าจิตใต้สำนึกของเราที่เขากำลังแบบรับรู้อยู่บางทีเขาอาจจะช่วยเราหาคำตอบก็ได้นะคะถูกไหมเออนอกจากวิธีที่เป็นการคุยกับตัวเองด้วยเสียงด้วยคำพูดแล้วนะคะอันนี้อันนี้คือ สามจุดหนึ่ง ใช่ไหม สามจุดสอง นะคะก็อาจจะเป็นการคุยกับตัวเองแบบ ผ่านความเงียบนะคะก็คือ พูดในใจนะคะ <laughs> เดี๋ยว สามจุดหนึ่ง เนี่ยพูดด้วยเสียงเขาอาจจะหาว่าเป็นบ้าใช่ไหมบางทีห้องเราไม่เก็บเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็พูดในใจนะคะอาจจะพูดในใจผ่านการแบบ เขาเรียกอะไรเข้าเงียบนะคะอาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั่งสมาธิอาจจะเข้าเงียบเช่นมีไหมที่คุณเหมือนกับว่าปิดทุกอย่างนะคะปิดอินเทอร์เน็ตปิดมือถือปิดเครื่องมือสื่อสารทุกอย่างแล้วคุณก็หลบมุมอะ หรือไม่ถึงกับหลบมุมคุณก็อยู่ที่โต๊ะทำงานแล้วคุณก็แบบ นั่งนิ่งๆ หาจุดโฟกัสสักที่หนึ่งนะคะ อาจจะมองไปที่จอ หรืออาจจะมองไปที่เอ่ออะไรอะผนังใช่ไหมแล้วคุณก็อยู่นิ่งๆกับตัวเอง แล้วก็คุยกับตัวเอง ในความเงียบอะไรเงี้ย พูดในใจอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ นี่คือ สามจุดสอง นะคะ แล้วก็ สามจุดสาม นะคะ วิธีที่ ดีมากๆในกับ Khwanta ในช่วงหนึ่งนะคะ ก็คือการเขียน แล้วก็ทุกคนน่าจะเคยเขียนไดอารี่ไหม เออ อาจจะเคย แล้วก็อาจจะ หายไป หรืออาจจะแบบไม่ถึงกับเขียนเป็นกิจจลักษณะหรอก แต่ทุกคนน่าจะเคยเขียนจดหมายอ่ะ เออ เขียนจดหมายถึงตัวเอง เขียนไดอารี่ถึงตัวเอง หรือว่าเขียน ให้ตัวเองแบบ รู้อะว่าวันนี้เราเป็นยังไง เราทำอะไรมาค่ะ คือคล้ายๆแบ่งปันกับตัวเองนะคะ จริงๆการเขียนก็มีหลายเทคนิคเลยเนาะ บางคนก็คือก็แค่เขียนความรู้สึกที่เรามีในปัจจุบันเนาะ บางคนก็เขียนถึงตัวเราในอนาคต บางคนก็มองว่าเป็นตัวเราในอนาคต เขียนถึงตัวเราในปัจจุบันว่า สมมตินะ อันนี้ อันนี้ Khwanta ยกตัวอย่าง สมมติว่าวันนี้ Khwanta มีความทุกข์ แล้ว Khwanta ก็นึกภาพไปอีกสิบปีข้างหน้าที่ความทุกข์เรื่องนี้ Khwanta ลืมไปแล้ว แล้วก็ Khwanta มีชีวิตที่สุขสบายมีความสุขมาก Khwanta ก็จะเขียนประมาณว่า สวัสดี Khwanta ในปีพศสองห้าหกแปด สมมตินะ สวัสดี Khwanta ในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกแปด เออ เรารู้นะว่าเธอมีความทุกข์ใจในเรื่องนี้นะคะ แต่เธอเชื่อเถอะว่าวันหนึ่งอะ ความทุกข์นี้มันน่าจะเป็น ไม่ใช่น่าจะด้วย ความทุกข์นี้มันจะกลายเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ เป็นเรื่องขำๆที่เธอสามารถมองมาแล้วเธอแบบหัวเราะได้หรือเธอขอบคุณได้นะ มันจะต้องผ่านไปแน่นอนเนาะ เธอจะต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะ เพื่อมาเจอกับเรา Khwanta ในสมมตินะปีพศสองห้าหก เอ่อ สองห้าเจ็ดแปด อะไรเงี้ย เพื่อมาเจอกับเราคนนี้นะ เป็นเวอร์ชั่นที่แบบดีมากๆ เป็นเวอร์ชั่นที่เธอใฝ่ฝัน แล้วก็ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ทุกคนไป create ได้หมดนะคะ ทุกคน เออ ว่าจะเขียนถึงตัวเองยังไงนะคะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลเนาะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า อะไรนะ วิธีข้อที่หนึ่งก็คือหาคนที่ไว้ใจแล้วคุย วิธีข้อที่สองก็คือคุยกับสัตว์เลี้ยง อ่า ใช่ไหมคะ วิธีข้อที่สามก็คือคุยกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบ สามจุดหนึ่ง คุยแบบช่วยใช้ภาษาพูด สามจุดสอง คุยแบบ ในความเงียบ แล้วก็ สามจุดสาม ใช้การเขียนอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนนะคะ ทุกอันมีธีมหนึ่งเดียว หรือเป็นประเด็นประเด็นเดียว หัวข้อเดียว ก็คือว่าเราแบ่งปันความรู้สึกของเรากับ ใครบางคนหรืออะไรบางอย่างออกมานะคะ เพื่อที่เราจะได้โล่งขึ้นอย่างน้อยอะทุกคน เวลาที่มีของอะไรมาปนๆกันมากอะค่ะ สมมตินะมีลูกปัดประมาณสิบสีมาปนแล้วเขาแบบ เออ วุ่นวายมากๆต้องการแยกใช่ไหมวิธีง่ายๆที่สุดก็คือแยกสีเหมือนกันออกมาอยู่ด้วยกันแยกสีเขียวออกมาอยู่กับสีเขียวแยกสีฟ้าออกมาอยู่กับอยู่กับสีฟ้าอย่างเงี้ย เมื่อทำไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มเห็นนะคะว่าแบบโอเคเรามีสีนี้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 นะอย่างละกี่สีอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาหน่อยแต่ว่ามันจะสำเร็จแน่นอนสุดท้ายเราแยกลูกปัดออกมาเป็นสีสีได้แน่นอนแล้วรู้ด้วยว่าแต่ละสีมีเท่าไหร่นะคะเช่นเดียวกับความคิดของเรานะคะถ้าเราแบบมีการแบ่งปันความรู้สึกของเรากับใครบางคนอย่างน้อยอะเราได้ตระหนักบางทีแบบ เราได้กลับมาฉุกคิดนะว่าเออ เรื่องนี้มันทำให้ฉันมีความทุกข์ได้ถึงเพียงนี้เชียวเนาะแปลว่าเรื่องนี้มันสำคัญกับฉันฉันน่าจะต้องหาทางแก้ไขปัญหาแบบจริงจังแล้วล่ะอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบ ได้กลับมาคิดว่าเออเราก็ไม่ได้เคยเจอปัญหานี้เป็นครั้งแรกนี่หว่าเออเราน่าจะต้องมา เรียกว่าอะไรนะกลับมาแบบ เอ่อคิดแบบเป็นระบบแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบจริงๆเพื่อที่คราวหน้าเราจะได้ไม่เจอเรื่องนี้อีกอะไรประมาณเนี้ยค่ะทุกคนขวัญว่ามันช่วยนะคะอย่างน้อยเราก็โล่งอะเอออย่างน้อยถึงแม้ว่าตกลงแล้วคิด solution อะไรไม่ออกจริงนะคะอย่างน้อยเราก็โล่งอะเราก็รู้สึกแบบทุกข์อะมันคลายลงนะคะแค่ความทุกข์คลายลงอะแค่นี้แบบ ก็เป็นรางวัลชีวิตมากแล้วนะคะเออขวัญคิดว่าไม่ว่ายังไงนะคะการหัวข้อวันนี้นะแบ่งปันความรู้สึกของตัวเองกับใครคนใดคนหนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่โอเคแล้วก็ควรทำมากๆเลยนะคะเพื่อใครก็เพื่อตัวเราเองนั่นแหละทุกคนนะคะหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะคะแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ